ไม่เอานะ ขอโทษ ที่พี่พาปุรับกลับมาในชีวิตเธอไม่ได้แต่พี่ว่าเธอคู่ควรกับ สิ่งที่ดีกว่านี้นะ พี่ภูมิใจในตัวเธอจริงๆนะอาเลีย ที่เจอมรสุมขนาดนี้ แล้วยังลุกขึ้นมาใหม่ ได้อย่างรวดเร็วมากๆแบบนี้
พวกเรา เวลาดีๆอย่างนี้อย่ามัวทำซึ้งไปหน่อยเลยนะ เราควรฉลองกันไม่ใช่เหรอ ที่ยายแว่นนั่น ได้จากเราไปสักที อะไร ที่ฉันพลาดไปจากคุณ ฉันขอทวงมันคืนนะ และก่อนที่ฉันจะโน้มน้าวให้คุณย่าเอ็นดูฉัน ฉันก็ขอโน้มน้าวให้คุณเห็นว่าไม่มีใครเป็นภรรยาได้ดีเท่าฉันสักก่อน
ผู้รับรถเป็นอะไรนะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำหรือว่าน้ำมันกันแน่ แต่ว่าให้ช่างมาทำเนี่ยจะดีที่สุดนะ
ช่างซ่อมรถเหรอเวลานี้นี่นะใครจะมาทางเปลี่ยวๆล่ะ
ก็คงจะไม่มีใครผ่านมาง่ายๆแน่คงต้องรอถึงเช้า
ถึงเช้ากลางถนนเนี่ยนะ
ดูนั่นแสงไฟมาจากทางนั้นเนอะ ไปที่นั่นกันอาจจะมีใครช่วยเราได้เร็วเข้า มีอะไรอะ
นี่แผนของคุณเหรอ รถเสียกระท่อมแล้วก็เรื่องอย่างว่า
บุญทำไมผมต้องวางแผนด้วยในเมื่อคุณก็เห็นว่ามันฉุกละหุกแค่ไหนแล้วคุณก็ไม่อยากอยู่กับผมผมอยู่ห่างคุณก็ได้
พร่ำอยู่ได้จะมาไม่มาล่ะ ถ้าไฟดับเราจะมองอะไรไม่เห็นนะ แล้วอีกอย่างฉันไม่ใช่คนเรื่องมากซะหน่อย
ก็ไปสิ ว้าว ดูดีจัง เหมือนมีคนอยู่เพราะว่าไฟก็จุดได้ไม่นาน เงียบสงบ ไม่มีใครเหรอเนี่ย ว้าว ดูดีจังเลย
ว้าวอะไรล่ะ
ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะนอกจากในหนังพระเอกกับนางเอกเข้าป่าแล้วก็พวกเขาหลงจากนั้น
ฝนตกเพลงขึ้นพวกเขาก็ร้องแล้วก็เต้นใช่ไหมล่ะปุรับ เราไม่ใช่พระเอกกับนางเอกนะและนี่ก็ไม่ใช่ในหนังดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง romantic กัน
ถูกของคุณ ของแบบนั้นมีแต่ในหนัง ในชีวิตจริงคนรักกันต้อง
คุณย่าครับ ข่าวร้ายคุณย่า
อะไรเหรอ
รัชนาโทรมา บอกว่าแม่ของพี่ประเกียวหัวใจวายเข้าโรงพยาบาล
หา หัวใจวาย พระเจ้า ที่ไหนเมื่อไหร่
ไม่ทราบอะแต่ว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
โอเค เอารถออกนะย่าจะไปตามปราเกีย
ครับคุณย่า
อ๋อ ปราเกีย ปราเกีย ปราเกีย
จะบอกคุณย่าว่าเธอไปไหนดี แม่เธอหัวใจวายแต่ถ้าบอกความจริงเนี่ยคุณย่าคงจะต้องโกรธเราแน่ๆ
อาเลีย อาเลีย
ค่ะคุณย่า
อาเลียปราเกียอยู่ไหน
ปราเกียไปแล้วไงคะย่า
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า
ก็ไปหาแม่ไงครับมีคนโทรมาแจ้งข่าวเธอแล้วเธอคงจะรีบไปหาแม่และผมก็ กำลังจะตามไป
พี่ทำไมไม่บอกคุณย่าล่ะ
แม่ปราเกียหัวใจวายปราเกียก็เลยต้องรีบไป